วันนี้เราจะมาพูดถึงอาหารมื้อที่ดีที่สุดในการป้องกันอาการหัวใจวายและโรคหลอดเลือดสมอง คุณอาจไม่รู้ว่าความจริงแล้วโรคเหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากไขมันหรือคราบพลักที่เกาะอยู่ในหลอดเลือด แต่เกิดจากลิ่มเลือดมากถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่หัวใจวายและ แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่เกิดโรคหลอดเลือดสมอง มีสาเหตุมาจากลิ่มเลือด ดังนั้นหากมีอาหารชนิดหนึ่งที่สามารถช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือดได้ อาหารนั้นก็คือกุญแจสำคัญในการปกป้องหัวใจและสมอง ข้อมูลที่ผมจะเล่าวันนี้อ้างอิงจากงานวิจัยของศาสตราจารย์ดักลาสเคลย์นักวิทยาศาสตร์ผู้ค้นพบความเชื่อมโยงอันน่าทึ่งระหว่างจุลชีพที่อยู่ในสภาวะหลับและการเกิดลิ่มเลือดในร่างกาย ศาสตราจารย์ดักลาสเคลนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังได้ค้นพบสิ่งที่น่าทึ่งอย่างยิ่ง เขาพบว่าในร่างกายของมนุษย์มีจุลชีพบางชนิดที่ไม่ได้ตายไปแต่เพียงแค่หลับอยู่เท่านั้น จุลชีพเหล่านี้เป็นเชื้อโรคที่อาจก่อให้เกิดโรคได้ แต่เมื่ออยู่ในสภาวะหลับมันจะไม่สร้างความเสียหาย อย่างไรก็ตาม เมื่อได้รับเงื่อนไขที่เหมาะสมมันจะตื่นขึ้นมาและเริ่มทำงานอย่างรุนแรง ก่อให้เกิดการอักเสบและการแข็งตัวของเลือดภายในร่างกาย ศาสตราจารย์เปรียบเทียบสิ่งนี้กับแบคทีเรียในดิน ในฤดูหนาวเมื่ออากาศหนาวจัด มันจะหยุดทำงานและเข้าสู่ภาวะหลับ แต่เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง มันจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ในร่างกายของมนุษย์ก็เช่นกัน การตื่นขึ้นของจุลชีพที่อยู่ในสภาวะหลับ อาจนำไปสู่การเกิดลิ่มเลือดผิดปกติ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคหัวใจวายและโรคหลอดเลือดสมองเนี่ย โดยปกติแล้วเมื่อเรามีบาดแผลที่ผิวหนังหรือมีการบาดเจ็บภายใน ร่างกายจะเริ่มกระบวนการแข็งตัวของเลือดตามธรรมชาติ โปรตีนในเลือดจะรวมตัวกันเพื่อสร้างลิ่มเลือดเล็กๆ ที่ช่วยหยุดการไหลของเลือด หลังจากบาดแผลหายดีแล้วลิ่มเลือดนี้จะค่อยๆ สลายไปภายในไม่กี่นาที ไม่กี่ชั่วโมง หรืออาจนานกว่านั้นเล็กน้อย กระบวนการนี้เป็นนกลไกการอยู่รอดที่สำคัญของร่างกาย เพราะถ้าไม่มีมัน มนุษย์อาจเสียเลือดจนตายได้เพียงเพราะบาดแผลเล็กน้อย แต่ในบางกรณีโดยเฉพาะในผู้ที่มีปัญหาโรคหัวใจหรือหลอดเลือดสมอง กลไกการแข็งตัวของเลือดนี้จะทำงานผิดปกติ ทำให้เกิดลิ่มเลือดชนิดหนาแน่นและแข็งเหมือนเส้นสปาเกตตีที่ไม่สามารถสลายได้ง่าย นี่คือลิ่มเลือดชนิดอันตรายที่สามารถอุดตันการไหลเวียนของเลือดไปยังหัวใจหรือสมองได้ภายในเสี้ยววินาที แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้กระบวนการแข็งตัวของเลือดตามปกติกลายเป็นอันตราย ศาสตราจารย์ดักลาสเคลอธิบายว่าสาเหตุสำคัญประการแรกคือการรั่วไหลภายในปากหรือระบบทางเดินอาหาร เมื่อเหงือกหรือเยื่อบุลำไส้อักเสบ แบคทีเรียบางชนิดจะสลายผนังเซลล์ของมัน และปล่อยสารพิษที่เรียกว่าเอนโดท็อกซิน เพียงปริมาณเล็กน้อยของสารนี้ที่เข้าสู่กระแสเลือด ก็สามารถทำให้ลิ่มเลือดปกติเปลี่ยนเป็นลิ่มเลือดแข็งและอันตรายได้ นักวิทยาศาสตร์ยังพบว่าภายในคราบไขมันอ่อนในหลอดเลือดที่มีแคลเซียมสะสม มักมีสารเอนโดท็อกซินซ่อนอยู่ ซึ่งหมายความว่าแม้จะไม่มีคราบไขมันหนาแน่น การมีสารพิษจากแบคทีเรียเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดที่ผิดปกติ นอกจากนี้ปัจจัยสำคัญอีกอย่างคือ ธาตุเหล็กอิสระในร่างกาย เหล็กคือสารอาหารที่แบคทีเรียชื่นชอบ พวกมันใช้เหล็กในการเจริญเติบโตและเพิ่มจำนวน ขณะที่มนุษย์ต้องการออกซิเจนในการมีชีวิต แบคทีเรียกลับต้องการเหล็ก ดังนั้นเมื่อร่างกายมีเหล็กอิสระมากเกินไป มันจึงกลายเป็นอาหารชั้นดีให้เชื้อโรค และเป็นตัวกระตุ้นสำคัญของกระบวนการเกิดลิ่มเลือด ร่างกายของเราต้องการธาตุเหล็ก แต่ถ้ามีมากเกินไป มันจะกลายเป็นดาบสองคม เมื่อมีธาตุเหล็กอิสระในเลือดมากเกินไป แบคทีเรียที่เป็นอันตรายจะเติบโตได้ดี เพราะธาตุเหล็กคืออาหารโปรดของมันเมื่อเป็นเช่นนั้น จุลชีพที่อยู่ในภาวะหลับจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา ก่อให้เกิดการอักเสบและลิ่มเลือดที่ผิดปกติ ร่างกายของเรามีกลไกซับซ้อนในการควบคุมระดับธาตุเหล็ก แต่หลายคนกลับทำลายสมดุลนี้โดยไม่รู้ตัว ด้วยการบริโภคอาหารที่ผ่านการเสริมธาตุเหล็กมากเกินไป เช่น ซีเรียล ขนมปัง พาสต้า หรืออาหารแปรรูปต่างๆ นอกจากนี้การดื่มแอลกอฮอล์บ่อยครั้ง ยังทำให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กมากขึ้น แม้แต่การปรุงอาหารด้วยกระทะเหล็ก หรือการรับประทานอาหารเสริมธาตุเหล็กก็อาจเพิ่มระดับธาตุเหล็กอิสระในเลือดได้ ศาสตราจารย์เคลแนะนำว่าไม่ควรรับประทานอาหารเสริมธาตุเหล็กสังเคราะห์ แม้จะมีภาวะโลหิตจางก็ตาม แต่ควรได้รับธาตุเหล็กจากแหล่งธรรมชาติ เช่น เนื้อแดงหรือเครื่องในสัตว์ เพราะเป็นรูปแบบที่ร่างกายสามารถดูดซึมและใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยกว่า ไม่เพียงแต่สารพิษจากแบคทีเรียหรือธาตุเหล็กอิสระเท่านั้นที่เป็นอันตราย แต่ความเครียดก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดลิ่มเลือดได้อย่างรุนแรง เมื่อเราอยู่ในภาวะเครียดร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีนเนาะอะดรีนาลีน ซึ่งทำให้หัวใจเต้นเร็วและความดันโลหิตสูงขึ้น ฮอร์โมนนี้ยังช่วยกระตุ้นให้แบคทีเรียในร่างกายทำงานมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง ส่งผลให้ร่างกายไม่สามารถควบคุมการอักเสบได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้คอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดอีกชนิดหนึ่ง รวมถึงสเตียรอยด์ที่ใช้ในการลดการอักเสบ ก็สามารถกดการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันได้เช่นกัน เมื่อภูมิคุ้มกันอ่อนแอ จุลชีพที่เป็นอันตรายจะมีโอกาสตื่นขึ้นมา และก่อให้เกิดความเสียหายต่อร่างกาย งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าเพียงแค่เผชิญเหตุการณ์สะเทือนใจรุนแรง เช่น การสูญเสียคนที่รัก ความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากโรคหัวใจวายสามารถเพิ่มขึ้นได้ถึง ส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่า ความเครียดไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เป็นภัยเงียบ ที่สามารถฆ่าชีวิตได้จริง หลังจากที่เราเข้าใจแล้วว่าความเครียดสามารถกระตุ้นให้เกิดลิ่มเลือดผิดปกติได้ ต่อไปเราต้องรู้ว่าทำไมแบคทีเรียและสารพิษถึงสามารถเข้าสู่กระแสเลือดได้ตั้งแต่แรกนะครับคำตอบก็คือการรั่วไหลของลำไส้และเหงือก เมื่อเยื่อบุภายในลำไส้หรือเหงือกได้รับความเสียหาย จะเกิดช่องว่างเล็กๆที่ทำให้สารพิษและแบคทีเรียสามารถผ่านเข้าสู่เลือดได้ง่ายขึ้น และมีหลายปัจจัยในชีวิตประจำวันของเราที่ทำให้เกิดภาวะนี้ สาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุดคือกลูเตน ซึ่งเป็นโปรตีนในข้าวสาลี ข้าวบาเลย และข้าวโอ๊ตที่ร่างกายของหลายคนย่อยไม่ได้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้แอลกอฮอล์บุหรี่ และโดยเฉพาะน้ำมันพืชสกัด seed oils ก็เป็นตัวการสำคัญที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเนื้อเยื่อทำให้เซลล์เสื่อมสภาพเหมือนขึ้นสนิม อีกทั้งน้ำตาลขัดสีแป้งขาวและอาหารแปรรูป รวมถึงยาลดปวดกลุ่ม เอ็นเซด และยาปฏิชีวนะ ต่างก็ทำลายชั้นป้องกันตามธรรมชาติของลำไส้อย่างรุนแรง เมื่อกำแพงป้องกันนี้พังลงแบคทีเรียก็สามารถเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย และกระตุ้นให้เกิดการแข็งตัวของเลือด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาโรคหัวใจและหลอดเลือดที่ร้ายแรง หลังจากเข้าใจถึงปัจจัยที่ทำให้เกิดลิ่มเลือด ศาสตราจารย์ดักลาส เคลอร์ได้แนะนำอาหารมื้อหนึ่งที่สามารถช่วยป้องกันกระบวนการนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขาเรียกมันว่ามื้ออาหารต้านการแข็งตัวของเลือดที่สมบูรณ์แบบ เมื่อพูดถึงอาหารเพื่อป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด หลายคนมักคิดว่าควรกินอาหารที่ไขมันต่ำหรือไม่มีคอเลสเตอรอล แต่ความจริงแล้วนั่นคือความเข้าใจที่ล้าสมัย ไขมันดีและสารอาหารจากธรรมชาติต่างหากที่ช่วยปกป้องหัวใจได้จริง องค์ประกอบหลักของมื้อนี้คือปลาแซลมอนธรรมชาติ Wild Caught Salmon ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนที่มีธาตุเหล็กต่ำกว่าเนื้อแดง แต่มีกรดไขมันโอเมก้าสามสูง ช่วยลดการอักเสบและทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ตามด้วยสลัดผักร็อกเก็ต ซึ่งอุดมไปด้วย ไนตริกออกไซด์ช่วยขยายหลอดเลือด ลดความดันโลหิต และป้องกันลิ่มเลือด หากเพิ่มหัวบีทบีทรูทเข้าไป จะยิ่งเสริมประสิทธิภาพของระบบไหลเวียนโลหิตให้ดียิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มประโยชน์มากขึ้น ควรราดด้วย น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ Extra Virgin Olive Oil ซึ่งอุดมด้วยโพลีฟีนอลที่สามารถจับกับธาตุเหล็กอิสระ ลดการสะสมของเหล็กในเลือด การเติมน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิล Apple Cider Vinegar จะช่วยให้เยื่อบุลำไส้แข็งแรง ลดภาวะรั่วซึม ส่วนกระเทียมเพียงเล็กน้อย ก็สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นได้ หากเติมกะหล่ำปลีดอง Sauerkraut อีกเล็กน้อย ก็จะได้จุลินทรีย์กรดแลคติกที่ช่วยทำลายสารพิษจากแบคทีเรีย สุดท้าย ดื่มชาเขียวหรือชาดำคู่กับช็อกโกแลตดำ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะยิ่งเสริมพลังการต้านการอักเสบและให้แมกนีเซียมที่ช่วยให้หัวใจทำงานแข็งแรง หลังจากรับประทานอาหารมื้อนี้แล้วสิ่งสำคัญไม่แพ้กันคือการเคลื่อนไหวร่างกายเบาๆหลังอาหาร ศาสตราจารย์เคลแนะนำให้เดินประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีหลังอาหาร พร้อมกับหายใจทางจมูกแทนการหายใจทางปาก เพราะการหายใจผ่านจมูกจะช่วยให้ร่างกายสร้างไนตริกออกไซด์ไนตริกออกไซด์เพิ่มขึ้น ซึ่งมีหน้าที่ช่วยขยายหลอดเลือด เพิ่มออกซิเจนในเลือด และทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น เพียงพฤติกรรมเล็กๆแบบนี้ก็สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลหลังอาหาร ป้องกันการเกิดลิ่มเลือด และทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้นทุกวัน ที่น่าสนใจคือการเคลื่อนไหวหลังอาหารยังช่วยให้ร่างกายใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดการสะสมของไขมันในเลือด และลดการอักเสบของหลอดเลือด เมื่อผสานมื้ออาหารต้านการแข็งตัวของเลือดเข้ากับการออกกำลังกายเบาๆเป็นประจำ คุณกำลังสร้างเกราะป้องกันธรรมชาติให้หัวใจของคุณจากโรคหัวใจวายและโรคหลอดเลือดสมองอย่างแท้จริง ตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่าสาเหตุที่แท้จริงของโรคหัวใจวายและโรคหลอดเลือดสมองไม่ได้มีแค่คอเลสเตอรอลหรือไขมันในเลือดเท่านั้น แต่เกิดจากการผสมผสานของสารพิษจากแบคทีเรีย ธาตุเหล็กอิสระความเครียด และพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่สมดุล เมื่อปัจจัยเหล่านี้มารวมกัน มันจะก่อให้เกิดพายุสมบูรณ์แบบภายในร่างกายที่ทำให้กระบวนการแข็งตัวของเลือดทำงานผิดปกติ และสร้างความเสียหายต่อหัวใจและสมองอย่างร้ายแรง แต่ข่าวดีก็คือ คุณสามารถป้องกันได้ทั้งหมด เพียงแค่เลือกกินอาหารที่เหมาะสม ลดความเครียด หลีกเลี่ยงอาหารที่เสริมธาตุเหล็กสังเคราะห์ และเพิ่มอาหารธรรมชาติ เช่น ปลาแซลมอน ผักใบเขียว น้ำมันมะกอก กระเทียม กะหล่ำ ปลีดอง และชาเขียว คุณก็จะช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูตัวเอง และลดความเสี่ยงจากโรคหัวใจได้อย่างมาก อย่าลืมว่าหลังรับประทานอาหารเพียงแค่เดินเบาๆ สิบถึงยี่สิบ นาที หายใจลึกๆอย่างผ่อนคลาย หัวใจของคุณจะรู้สึกขอบคุณยิ่งกว่าการกินยาใดๆทั้งสิ้น และหากคุณอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีที่แมกนีเซียมช่วยให้หัวใจแข็งแรงและควบคุมจังหวะการเต้นได้ดีขึ้น อย่าพลาดชมวิดีโอต่อไปที่จะเผยความลับของแร่ธาตุทรงพลังนี้ในการดูแลระบบหัวใจของคุณ